โอเครอบสุดท้ายน้ำพิเศษอยู่ที่ใครอ่ะห้า มันมีเก่ง
นั่นแน่
แน่
หรือพี่เพชรโดนอีกแล้ว
อ่ะเฮ้ยตาเขาฟ้องอยู่นะ
ปลอมยัง ปลอมเหรอบอกไว้ก่อนมีเรื่องจริงมันปลอม คือทำไอ้ที่อะไรจริงๆก็ดูปลอมหมดอะไอ้เนี่ย
อันนี้โกรธแล้วแหละ โกรธชื่อในเกมแล้ว
เฮ้ยหนัง
มันลื่นไปปกติ
เออลื่นไป
การไม่เก็บอาการนะ พี่เบิร์ดปะเนี่ย พี่เบิร์ดปะเนี่ย
เขายากคนนี้แต่ว่า acting ดีมากผมคิดว่า พี่เพชร
ผมว่านะ อีนี่
บอส บอสรีบอ่ะบอสบอส
หนูตอบพี่บอสค่ะ
เตยครับ
หนึ่งสองสาม